ครับวันนี้ กว่าจะชิลได้อย่างนี้ วันนี้มาสนาม พระรามแปดมาตั้งแต่เย็นเลยเดี๋ยวนี้เนื่องจากมืดเร็วก็เริ่มเล่นกันเร็ว คนเยอะมาก มาตั้งแต่ห้าโมงเลยนะ เล่นกันรัวๆเลยครับ บรรยากาศก็เท่าที่เห็นตามรูปนี้เลย คนเยอะจริงๆ เริ่มต้นเลยนะ วันนี้ก็นี่เลยกี่คู่นี้แหละมาลุย แต่ไม่ได้มาเล่นนะมานั่งดูมานั่งดูน้องๆเล่นเพราะเข่าเจ็บอยู่ยังเล่นไม่ได้ บรรยากาศก็สบายๆครับการเดินทางก็มาง่าย สนามจะอยู่ตรงทางกลับรถพอดีเลย ไปมาง่ายครับ แต่จอดรถก็ต้องดูหน่อยนะ เพราะว่าที่จอดรถหายากนิดนึง รถเยอะ เพราะว่ามันเป็นลานออกกำลังกาย นอกจากบาสก็มีบอลมีกิจกรรมอีกหลายอย่างครับที่นี่ เล่นตามภาษา
สวัสดีครับ
เมื่อช่วงนี้ไฟยังไม่ค่อยสว่างนะ ก็เลยมาเล่นกันเร็ว ผมบอลกันเพลินๆไปยาวๆครับ อากาศเย็นสบายเลยช่วงนี้ ออกกำลังกายเพลิน เล่นกันจนมืด เนี่ยมันจะมืดหน่อยเพราะว่า ไฟไฟทางมันไม่มี เพลินๆกันไปครับวันนี้ ค่ำแล้ว ก็ไป หลังจากดูน้องๆเล่นเสร็จ หาหาที่กินข้าวดีกว่า สวัสดีครับทุกคนไว้เจอกันนะครับ Good night.